ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ไปนั่น
ไข่แล้วไม่เศร้าแล้ว
มีกีตาร์บ่
ยังแต่ว่าแดดจักหน่อยอยู่
มีมีกีตาร์บ่
วันนี้เพิ่ง ขีตาบ่มีเหี่ยวเนี่ย หมู่บ้านยังหลายค่ะ
โอ้ย ผู้ใดก็รอแต่ว่า ฮึ อืม
จะเบิ่งคลิปเขาเด้อ นี่ตาเปิดคอนเสิร์ต
เออ
เขาเอ่ยลองน้องปรบมือให้
<laughs>
ปวดปวด
คอนเสิร์ตคอนฟรีคอนเสิร์ตนาริตาโตเกียวบ่ลูก
ครับผมตลก อีหยังล่ะลูกอย่าลูกผมมาเนี่ย
อ่านอนซะลูกนอนซะบักล่ะ
บ๊ายบายคร
จุ๊บจุ๊บก่อันลูกจุ๊บจุ๊บ
บ ครับผมตลก
ไอพี่ลิตามาบ๊ายบายแม่ก่อนมาบ๊ายบายแม่ก่อนเร็ว
พี่ตา หนูเบ่งขี้
โอ้หนูเบ่งขี้ <laughs> โอเคบ๊ายบายลูกฝันดีนะครับ
บ๊ายบายครับผมเดินทางปลอดภัยครับตลก
ครับผม เฮ้ย บักหล่าแม่ลูกอยากดมครับอยากดมขี้แขว อยากดมน้ำลายคนวี
ยิ้มเลย ยิ้มเลยอ่ะทุกครับทุกครับ
ครับทูครับก็เป็นเว้ยบักหล่าเลยลูก
ทุกครับเฮ็ดเปลี่ยนเด้เฮ็ดเปลี่ยนเด้เฮ็ดเปลี่ยนเด้
ทูครับบังทูครับทูครับ ทูครับ เออน่ะ พี่น้องมึงตาสั่งบ่ พี่น้องตาสั่งบ
ยิ้มรอกัน
่ ผู้ใดสิบ่ขึ้นหอดเนาะลูก ผู้ใดสิบ่ขึ้นหอดบางที่นั่นน่ะ ไปสิบ่ขึ้นหอดหืม
เป็นบาว เป็นบาวคัก
ไปแต่สิบ่ขั้นเขียวหืม
ป้อนยาห้องอัน ป้อนยาห้องแก่แก่ ให้งางา อยากเขาเราสับปากกับเป็นเด้มันธรรมดาเด้นี่ เอออายิ้มรอก่อนคุย เอฟ ซี ก่อนที่ยิ้มรอ ยิ้มรอ ยิ้มรอก่อนครับผม
โอ้ย ไม่เห็นหน้ารออะไรมันขั้นเขียว มันขั้นเขียวนี่ โอเคไปลูกไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม
โอเคลูก
บ๊ายบายครับ
ขั้นเขียว เป็นตาสั่ง ใช่เหรอ เป็นตาได้ออกง่ายบ้า โอเค ตาสั่งอาเกีย ขอบคุณครับ เก่งทั้งพี่ทั้งน้องขอบคุณค่ะ กำลังใจของแม่แพรขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ